บอกแล้วข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับเงินมีใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้น,นไปนั่งผมเรียนด้วยความเคารพพูดอย่างนี้จริงๆครับถ้าไม่มีปัญญาทําให้นายกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทําได้แล้วเงินมีเยอะครับประเทศไทยเงินมีเยอะตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะ ถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่า,า 10, แ้่หมื่นหรือสองหมื่นก็แจกได้ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายกเทงนะครับผมโปรดของดิฉันเลยมาแน่ๆค่ะปีหกเก้าท่านรัฐมนตรีมองใหญ่นะคะแจกแน่ๆค่ะแต่มีเงินแจกสองหมื่นห้าพันล้านบาท ใครจะเป็นผู้โชคดี2ล้าน5 0 0แสนคนเราต้องมารลุ้นกันแบบที่เราลุ้นกันใน Entertainment Complex คือลุ้นยิ่งกว่าหวยค่ะว่าจะเป็นกลุ่มเยวาวชนอายุ16-20ปีคนทำงานอายุ21-25ปีหรือจะเป็นกลุ่มคนที่ใกล้กเกษียณ55-59ปีที่จะได้เงินตรงนี้ไปแต่ท่านชาดาก็ยังยืนยันบอกให้แจกเลย แจกเลยไม่งั้นได้นายกเทงแน่แ,นแต่แจกแบบนี้ค่ะถึงใกล้เลือกตั้งจากสองหมื่นเลยก็ได้<อ>ก็ยังได้นายกเทงเหมือนเดิมค่ะ <laughs> นี่ค่ะมีแค่นี้จริงๆค่ะงบกระตุน้นเศรษฐกิจปีนี้นะคะที่เหลือ ที่อยากรู้ว่าเงินหมื่นจะมีการกระตุ้นเศร,รษฐกิจอย่างไรงบประมาณ1.57แสนล้านบาทจะนำไปใช้แบบไหนในการกระตุ้นเศร,รษฐกิจแบบเร่งด่วนวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามร่างพรบง,งบประมาณประจำปี2569ย้ำรัฐบาลค่ะดำเนินการควบคุมทุกด้านกระตุ้นเศร,รษฐกิจยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยค่ะปัจจุบันนี้แรงงานก็เป็นต่างด้าวทั้งหมดมันจึงทาให้เกิดปัญหาช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยในประเทศนี้มากขึ้นไม่เฉพาะอะไรเลยครับ เพราะงบของรัฐบาลที่ผ่านผ่านมาหลายสิบปีเนี่ยเองเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยครับกับการแจกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทของนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันนี้ผมเห็นด้วยครับฝากท่านประธานถึงท่านนาย,ยกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับเงินมีใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่งถ้าไม่มีปัญญาทําให้นาย,ยกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทาได้แล้วเงินมีเยอะครับประเทศไทยเงินมีเยอะตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะถ้าท่านไม่จัดการเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือกตั้งครับผมบอกอย่าว่าแต่หมื่นหรือสองหมื่น รบกับชาดาไทยเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสุทาธานีพรคภูมิชัยไทยวันนี้จะขออภิปรายเรื่องงบประมาณแต่ในแง่มุมซึ่งต้องขอชื่นชมนะครับว่าที่ผ่านมาระหว่างฝ่ายคา้านฝ่ายรัฐบาลก็ถือว่าการพัฒนาในการอภิปรายอย่างมากมายในฐานะที่อยู่สภา,านี้มาพอสมควรแต่ในมุมมองที่ผมบอกไว้ก็คือผมจะพูดอภิปรายในเรื่องของงบประมาณในเรื่องงบลงทุนซึ่งปีนี้ประมาณ700ล้านมีคนกล่าวพูดกันตลอดเวลาว่าทําไมช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวย ในประเทศนี้มันจึงห่างขึ้นทุกวันท่านประธานที่เคารพครับมันห่างแน่นอนผมยกตัวอย่างง่ายๆปีนี้งบลงทุนประมาณเจ็ดแสนล้านเป็นงบก่อสร้างประมาณสี่แส0็ดหื่นห้าพันล้านเรียนด้วยความเคารพครับงบก่อสร้างในปัจจุบันไม่เหมือนอดีตการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านงบก่อสร้างไม่เหมือนอดีตครับเพราะอะไรครับปัจจุบันนี้สี่แส0เจ็ดมื่นห้าันล้านเนี่ยในเรื่องของประมาณไปสู่แบงค์แล้วห้าเปอร์เซ็นครับงบลงทุนของประเทศนี้ แบงค์เอาไปเกือบ10%ผมฝากท่านประธานถึงธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยว่าต้องเข้ามาดูมันเป็นการเอาเปรียบพี่น้องประชาชนค้ำประกันสัญญา2.5%ต่อปีนั่นเท่ากับ5%ในงบลงทุนทั้งหมดนะครับแล้วยังมีเรื่องรัดเร่งรัดการเบริกจ่าย15% 15%นั้นแบงค์เอาก่อนเลย3%ค่าค้ำประกันสัญญานั้น3%ค่าธรรมเนียมต่างหา ี่แสนล้านถ้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็หกหมื่นล้านหกหมื่นล้าน,านคูณสามเปอร์เซ็นต์ดิบๆไปแล้วครับนี่คือสิ่งที่เกิดแล้วเรื่องในงบต่อสร้างปัจจุบันนี้โครงการก่อสร้างเนี่ยเราพูดถึงถ้าเป็นโครงโครงงานมีเครื่องจกักรมีเหล็กมีหินมีวัตถุดิบซึ่งเป็นปูนมีแรงงานถ้าเป็นงานถานนแรงางานเพียงประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ไปสู่พี่น้องประชาชนระดับล่างถ้าเป็นอาคารก็ประมาณยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อาจจะมากน้อยก็แล้วก็ตามแต่เงินส่วนนี้ไม่ได้ไปสู่ระบบข้างล่างครับมันไปสู่ชนชั้นกลางกับ แล้วที่ทาคาญปัจจุบันนี้แรงงานก็เป็นต่างดาวทั้งหมดมันจึงทําให้เกิดปัญหาช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยในประเทศนี้มากขึ้นไม่เฉพาะอะไรเลยครับเพราะงบของรัฐบาลที่ผ่านานมาหลายสิบปีเนี่ยเรี้ยนด้วยความเคารพครับรัฐบาลชุดไหนก็โครงสร้างงบประมาณเหมือนกันหมดนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหากับประเทศแล้วปุ่มทุนก็เอาไปซะมากแบงก์ก็ไปซะเยอะแยะหมดไม่มีครับว่าขาดทุนละเลียนด้วยความเคารพครับรัฐบาลชุดไหนก็โครงสร้างงบประมาณเหมือนกันหมดนี่คือสิ่งที่เป็นปัญหากับประเทศ แล้วปุ่มทุนก็เอาไปสะมากแบงก์ก็ไปซะเยอะแยะหมดม่นมีครับว่าขาดทุนละเรื่องนี้ผมว่าต้องมาคิดดูให้ดีนะครับไปคิดดูให้ดีแล้วสิ่งที่สําคัญการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่เฉพาะโครงการก่อสร้างอย่างเดียวมันมีเรื่องการพัฒนาแรงงานมันนี่หลายๆเยอะแยะนะครับผมก็ฝากรัฐบาลด้วยนะครับทําให้มันไปถึงผมเองเมื่อก่อนไม่เห็นด้วยครับากับการแจกเงินที่ตั้งหนึ่งหมื่นบาทของนโยบายของพรรคเพื่อไทยแต่ปัจจุบันนี้ผมเห็นด้วยครับฝากท่านประธานถึงท่านนายกรัฐมนตรีครับต้องแจกครับ เงินมีใครที่อยู่ข้างบนแจกไม่ได้ลงมาเอาคนอื่นขึ้นไปนั่งผมเรียนด้วยความเคารพพูดอย่างนี้จริงๆครับถ้าไม่มีปัญญาทําให้หนายยกได้ลงมาคนอื่นมีเยอะแยะที่เขาทาได้แล้วเงินมีเยอะครับประเทศไทยเงินมีเยอะตรงไหนที่มันติดขัดก็แก้ซะถ้าท่านไม่จัดก,การเรื่องดิจิตอลให้เรียบร้อยอย่าไปแจกใกล้ๆเลือตั้งครับผมบอกอย่าว่าจะหมื่นหรือสองหมื่นก็แจกได้ถ้าไม่แจกเขามาแน่ครับนายยกเทงนะครับผมผมเรียนด้วยความเคารพครับตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องคิดให้ดีวันนี้ การกระตุ้นเศรษฐกิจมันต้องหลากหลายกว่าในอดีตการใช้เงินต้องไปทั่วถึงทุกกลุ่มชนงบประมาณแผ่นดินก็เปรียบเหมือนถังใหญ่ๆที่รัฐบาลเก็บมาจากพี่น้องประชาชนและเอามาใส่ถังในถังนั้นก็จะมีรูดูดออกไปในหลายๆอาชีพในหลายๆสาขาก็ไปให้ทั่วถึงและเป็นธรรมมันก็จะเกิดความไม่ไม่มีการเหลื่อมล้ำผมฝากท่านประธานถึงท่านนายกด้วยนะครับและอีกเรื่องหนึ่งครับผมเรื่อง p m 2.5ผมเรียนในความเคารพครับ พี่น้องกเกษตรกรของผมเป็นจำเลยมาตลอดเวลากรุงเทพไม่มีอ้อยสักต้นไม่มีข้าวสักต้นแต่ทำไมพีเอ็มสองจุดห้าเยอะวันนี้รัฐบาลทำอะไรครับถ้ารัฐบาลมีความจริงใจจะแก้ปัญหานี้ผมฝากเลยครับรถหลวงทุกคันให้ใช้ไฟฟ้าให้ใช้รถไฟฟ้าวันนี้เนี่ยรถหลวงทุกคันจํานวนมากซึ่งค่าเช่าเพิ่มขึ้นทุกปีทําไมไม่ใช้รถไฟฟ้าข้าราชการในกมทมทําไมไม่ใช้รถไฟฟ้ารัฐเปลี่ยนไม่ได้หรอ ผมเรียนดะ้วยความเคารพว่าหน่วยงานของรัฐนี่เองนี่แหละครับที่ปล่อยคาร์บอนหนักหนาในกรทมนี้ก็คือบรรดารถหลวงทั้งหลายผมยังไม่ได้พูดถึงต่างจังหวัดซึ่งรัฐบาลเองต้องเปิดให้มีการใช้สถานีเติมไฟฟ้ามากยิ่งขึ้นเพื่อเป็นการสนับสนุนเพราะรถไฟฟ้าต่อราคาถูกนะครับราคาก็ถูกมากแล้วถ้าหลวงมาใช้ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันประหยัดค่าน้ำมันประหยัดงบประมาณอีกมากมายจริงๆครับเรียนดะ้วยความเคารพก็ฝากไปด้วยและอีกเรื่องนึงที่อยากจะพูดก็คือเรื่องสิ่งแวดลอ้อมสทนชผมจะเรียกว่าคุณพ่อสทนช เพราะว่าท่านยิ่งใหญ่หลอเตินงบประมาณเนี่ยมีหลายท่านอภิปรายจากพรคประชาชนผมจําชื่อไม่ได้ต้องขอโทษอภิปรายได้ถูกต้องครับเรื่องสทนชผมเชื่อว่าคนที่คุมสทนชก็ปวดหัวมันกลายเป็นไม่ใช่งานวิชาการวางมาตร์แผนคุณกลายเป็นเจ้าของงบประมาณจะให้ตัวนี้ไม่ให้ตัวนี้ต้องอยู่ในไทยวอเตร์แผนแล้วเราเบียบขผมคุณถามก็ไม่รู้เรื่องผมว่าต้องปรับปรุงใหม่ในสภาพปีนี้ผมเชื่อว่าผมเรียนท่านนายกอ่เรียนท่านประธานสภา,าที่เคารพเมื่อไม่กี่วันนี้เกิดฝนตกใหญ่ที่จังหวัดอุทัยธานี ในอดีตอุทัยธาน,นีน้ำจะท่วมก็ขึ้นจากเจ้าพญาจากสแกลังหรือไม่ก็มาจากน้ำป่าแต่เหตุการณ์วันนั้นน้ำท่วมมากเป็นพิเศษไม่มีจากไหนเลยครับมีจากฝนตกเจาะก,กลุ่มนิ่งนิ่งนานนานทาให้น้ํายิ่งก่าทะเลอายุ60กว่ายังไม่เคยเจอแล้วพอถามว่าถ้าในลําน้ํามีน้ําเต็มจะเกิดอะไรขึ้นผมเรียนได้เลยนะครับพฤติกรรมของฝนเปลี่ยนไปตกเป็นกลุ่มตกแน่นตกนิ่งตกนานไม่มีไม่มีลมพัดเลยจะไม่เหมือนฝนในอดีตแล้วจะเกิดขึ้นกับประเทศไทยในอนาคตอันใกล้นี้ เตรียมรับมือกันให้ดีครับถ้าท่วมครั้งนี้อยู่นานครับอยู่นานจริงๆก็ฝากรัฐบาลฝากท่านประธานถึงรัฐบาลด้วยนะครับเตรียมป้องกันไว้ให้ดีเตรียมเหตุการณ์นี้ไว้เตรียมป้องกันเหตุการณ์นี้ไว้ให้ดีด้วยความเคารพับผมขอบคุณมากครับสวัสดี